เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็หลังจากที่ผมได้ลงคลิปอัปเดตเกี่ยวกับ อาวุธถาวรนะครับรองเท้าแตะนั่นเอง คือเป็นรองเท้าแตะที่ผมโหยหามาก แต่ผมก็ไม่ได้เล่นมา 2 วันแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าพลาดสิทธิ์ในการสุ่มไปแล้ว 2 วันนะครับ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อ ของเหรียญ PBIC Token นะครับ หรือว่าเหรียญโทเค็นนะครับ ที่จะนำไปแลกของในร้านค้า Token Shop นะครับ ที่จะแลกปืนถาวร แลกมีดถาวร แลกปืน Battle Pass เก่าๆถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะอยู่กับหัวข้อตัวเหรียญตัวนี้ <coughs> เราจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับทราบกันว่าเฮ้ย ไปหาเหรียญมาจากไหน เอาแบบ วิธีง่ายๆก่อนเลยนะครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือเนี่ย ตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นกล่องตัวนี้ไหม กล่องSS3 นะครับ ที่เป็นปืนใหม่ที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ที่เป็นปืนถาวร เดิมไออัปเกรดของมันเนี่ยคือมันอัปเกรดสีด้วย แล้วก็อัปเกรดจำนวนกระสุนด้วยนะครับ เดิมที่ปืนถาวรเนี่ยจะอยู่ที่ 30 นัดใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยสามารถอัพได้ 30 40 45 อันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่ามันอัปเกรดประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดสีปืนด้วยนะครับ อัปเกรดสีปืนด้วยนะครับผมมีทั้งหมด 3 ขั้น ขั้นที่ 3 นี่จะเป็นสีทองเลยมั้งนะ ต้องไปอ่านรายละเอียดกันเอาเองนะ รายละเอียดมันเยอะผมขี้เกียจอ่านนะอย่างผมเองก็ไม่ได้สุ่มด้วยนะก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ อ่ะ เราเห็นกล่องตัวนี้นะครับคลิกแล้วเราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูที่เมาส์ผมได้เลยนะเราจะเห็นว่ารางวัลสูงสุดเนี่ยมันคือ SS3 ถาวรนะครับซื้อแบบถาวรนะครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ เราจะเห็นนะครับ PBIC Token 500 ชิ้นนะครับ500 ชิ้นนะย้ำว่า500 ชิ้น คือกล่องเนี้ย อันนี้500 ชิ้นนี่คือ คุณโชคดีสุดเลยนะนี่คือคุณโชคดีสุดเลย500 ชิ้น แล้วก็ถัดมาก็250ถัดลงมาก็150ถัดลงมาก็100ถัดลงมาก็50 ชิ้นนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นไอเทมบวกโทเค็นนะครับผมเนาะแล้วก็บวก ไอเทมต่างๆนะครับ ก็จะมี5ชิ้นนะครับ ลงมาก็จะเป็น5ชิ้น5ชิ้น5ชิ้น ขั้นต่ำจะได้5ชิ้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับผมอันนี้5ชิ้นหมดเลย5ชิ้น3ชิ้นครับ3ชิ้นลงจาก5ขยับลงเป็น3แล้วนะ3ชิ้นนะครับโทเค็น3ชิ้นดูตามเมาส์ผมได้เลยนะครับผม3ชิ้นแล้วก็เป็น3ชิ้นยังไม่1ชิ้นโอเคครับเป็น1ชิ้นนะครับผม1ชิ้นน่าจะ โอเคครับผมเหรียญโทเค็นเนี่ย จะได้ต่ำสุดอยู่ที่1เหรียญนะครับ ขั้นต่ำนะในกรณีที่คุณโชคร้ายแบบโชคร้ายเหี้ยเลย <laughs> ก็คือ1เหรียญนะครับโทเค็นนะครับ1เหรียญเลยแล้วก็ได้ไอเทมไปด้วยนะครับเนาะ โอเคครับผมก็ตีกลมๆอ่ะ1กล่อง 2,000 cash ใช่ไหมก็ได้1เหรียญถ้าคุณซื้อ10กล่องก็จะถูกหน่อยนะครับ10กล่องคุณจะได้ไปที่ 16,000 ก็แนะนำไปซื้อ10กล่องนะถูกกว่าเนี่ยอันนี้คือวิธีแรกที่คุณจะได้เหรียญโทเค็นที่ง่ายที่สุดเลยด้วยการใช้ตังค์ฟาดหัวโทเค็น <laughs> นะครับผมส่วนวิธีที่2นะครับผมก็เป็นวิธีที่ร่วมกิจกรรมจากตัวเกมนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่าตัวเกมได้ทำการบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าช่องทางการได้รับเหรียญโทเค็นเนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับผมเนาะ เริ่มจากช่องทางแรกเลยนะครับผมเนาะช่องทางแรกก็คือล็อกอินรายวันนะครับแบบต่อเนื่องนะครับเพื่อรับเหรียญโทเค็นนะครับ ช่องทางที่2ก็คือเล่นครบ60นาทีก็รับไปเลย1เหรียญนะครับ1วัน 1วัน 1เหรียญนะ แล้วก็ล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าเกมช่วงสุดสัปดาห์นะครับได้รับ2เหรียญต่อวันนะครับผม แล้วก็ล็อกอินครบ60นาทีนะครับช่วงสุดสัปดาห์รับเหรียญโทเค็น2เหรียญต่อวันนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือการเข้าร่วมการทายผลนะครับ e-sport นะครับ เมื่อเข้าร่วมทายผลการแข่งขันจะรับโทเค็นสูงสุด10เหรียญนะครับผมก็ตัวเกมบอกประมาณนี้คือมันจะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมว่า คือกิจกรรมมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอันนี้คือกิจกรรมคร่าวๆนะตอนนี้ที่ GM เขาได้ประกาศมาว่าเฮ้ยคร่าวๆมันมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวในอนาคตมันก็จะมีเพิ่มมาอีกตามระยะเวลากิจกรรมนะครับผมเนาะกิจกรรมเนี่ยมันจบวันที่1เมษายน68เลยคือกิจกรรมค่อนข้างยาวนะค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเก็บเหรียญก็ได้ยาวๆเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็แน่นอนอ่ะถ้าให้ผมเดานะ Battle Pass รอบหน้าเนี่ยมันจะต้องแจกเหรียญโทเค็นแน่เพราะว่า เหรียญโทเค็นรอบที่แล้วอ่ะปีที่แล้วอ่ะ Battle Pass ก็แจกเหรียญโทเค็นเหมือนกันครับแจกประมาณ400เหรียญมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแจก400หรือ300ไม่รู้อ่ะแล้วคุณ จะแลกได้มีดอ่ะได้มีดถาวรไปนะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในตัว ในเว็บไซต์นะครับถ้าเราเลื่อนลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็จะมี รายละเอียดบอกต่างๆก็ไปรับชมกันได้นะครับผมเนาะ โอเคครับผมก็วิธีการได้รับเหรียญโทเค็นก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะอันนี้ผมเอารายละเอียดจากในเว็บมาเลยนะครับต่อมาก็เป็นของที่เราจะแลกกันใน Token Shop นะครับ Token Shop เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้น รูปไม่ได้ขึ้นวิดีโอให้ดูแล้วกัน <laughs> ขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะมี Fang Blade กับ ปืน SS3 นะครับผม สำหรับใครที่ ในกรณีที่เราโชคร้ายแล้วเนี่ย เราแบบว่าแบบโชคร้ายเหี้ยนะ ตอนแรกเธอบอกว่ากล่องสุ่มใช่ไหม กล่องสุ่มเนี่ย ถ้าเราเปิดไม่ได้ตัวปืนถาวรเลยเนี่ย เราสามารถเอาเหรียญโทเค็นเนี่ย 2,000 เหรียญนะมาแลกปืนSS3 ถาวรไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ข้างๆตัวปืนเนี่ยจะมีกล่องอัปเกรดอยู่นะครับ ก็ 2,000 เหมือนกัน <laughs> โอ้โหเยี่ยแม่งหนักมากเลยเนี่ย 2,000 นะครับ 2,000 เหรียญก็ชั่งใจกันเอาเองนะครับผมว่าจะเอากันยังไงอะไรยังไง นะ รายละเอียดจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมี Fang Blade Fang Blade ก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เป็น Fang Blade สีส้มนะครับ 400 เหรียญ 400 เหรียญนี่ผมคิดว่า ไอเกมน่าจะแจกเหรียญโทเค็นนั่นแหละ น่าจะแจกสัก 400 อ่ะ หรืออาจจะมากกว่า 400 ให้เราไปแลกมีดนะครับ แล้วที่เหลือก็จะมีกล่องต่างๆนะครับผม เราก็ไปเลือกดูกันได้เลยนะครับ มีกล่องต่างๆ เลื่อนลงมาก็จะเป็นพวกปืนนะครับผมนะ พวกปืน Battle Pass ถาวรในรุ่นเก่าๆนะครับผม ใครที่อยากได้ตัวไหน กระบอกไหน ไม่ทันตัวไหนก็เก็บเหรียญแล้วก็ไปแลกเอามานะครับ ถ้าเป็นปืนหลักเนี่ยก็จะใช้ 1,500 เหรียญนะครับผมเนาะ ส่วนเป็นมีดก็ 1,500 เหรียญนะครับ มีดนี่ 1,500 เหรียญนี่จะเป็นแค่บางมีดนะ จะมีแค่2มีด จะมีมีดคาตานะกับ Fang Blade ที่ 1,500 เหรียญนะครับ ส่วนมีดอื่นมีดนินจาเคียวก็จะ1,000ขวาน นะKing Sword อะไรพวกนี้ก็จะ1,000พกขวานก็1,000นะ แล้วก็คาถาเวทมนต์กับ1,000ส่วนหน้าไม้นี่กับ1,000ที่ผมต้องการเนี่ย ผมต้องการหน้าไม้นะต้องการหน้าไม้เพราะว่าผมจะไม่มีไง หน้าไม้นี่มันอารมณ์เหมือนธนูถาวรนะครับผม เนาะ damage 100นะครับผมเนาะ ส่วนเลื่อนลงมาเนี่ยที่เหลือเนี่ยจะเป็นของวันละสำหรับใครที่แบบเฮ้ยของถาวรแบบไม่ถูกใจเลยอ่ะไม่รู้จะเอาเหรียญไปทำอะไรมันเหลือก็ เอามาแลกของข้างล่าง เอามาแลกของข้างล่างได้เลยนะครับผมเนาะของข้างล่างก็จะมีพวกปืนนะปืนวันนะครับ item นะครับ พวก item เพิ่มเลือดตัวละครวิกนะครับผมเนาะแล้วก็มีวิกให้เราได้เลือกด้วยนะครับวิกนะมีวิกให้เราได้เลือกด้วยครับ ก็นะเป็นวิกระดับที่ดีนะครับ ก็ไม่ได้แบบขี้ไก่ขนาดนั้น <laughs> ก็ตามเกรดนะครับ เกรดดีก็ใช้เยอะหน่อยเกรดไม่ค่อยดีก็ถูกหน่อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นพวกแบบเครื่องประดับนะ ไม่ว่าจะเป็นดู HP หรือดูเพื่อนนะหรือดูเรดาร์อะไรเงี้ยก็ไปเลือกสรรกันเอง อันนี้คือ item จำนวนวัน ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการเพิ่ม item เข้ามาให้แลกอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบเป็นเรื่องของอนาคตเลย เพราะว่ากิจกรรมมันยาวมากๆนะครับผมเนาะโอเคครับผมรายละเอียดก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับผม เนาะ โอเคครับไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่านะครับผมเนาะ ไป แน่นอนแหละ รอบนี้มันเป็นเกี่ยวกับ Battle Pass นะครับ เราก็ต้องใช้อาวุธอะไรที่เป็น Battle Pass นะครับผมเนาะ ก็นะ เหรียญเกี่ยวกับเหรียญก็ตามที่อธิบายไปเลยนะครับผมเนาะเหรียญมันก็ สำหรับสายฟรีเนาะมันก็มีอยู่ มันก็ไม่ได้เติมซะทีเดียวนะแต่ว่าสายฟรีก็มันก็จะมีจำกัดหน่อยอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะแจกเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> เพราะจุดประสงค์พี่แกก็คือตังค์ <laughs> พี่แกต้องหาตังค์นะพี่แกต้องหาตังค์ ไปเลือกสรรกันเอาเองนะครับผมว่าจะอันนี้กันยังไงนะครับผม ส่วนตัวผมก็คงไม่ได้สุ่มกล่องนะ ส่วนใครที่สุ่มกล่องก็คงจะเหลือเฟือนะครับผม อยู่ไหนกันหมดปะ มีเลือดไหม ส่วนตัวผมก็คงจะได้เหรียญโทเค็นจาก Battle Pass ซีซั่นถัดไปแหละผมว่า เพราะว่าถ้าจะให้ผมเติมสุ่มผมคงเติมไม่ไหวอะ <laughs> มันแพงว่ะ แล้วอย่างหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้อยากได้ไอ้ปืนเวอร์ชันอัปเกรดพวกนี้เท่าไหร่อะ ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เฉยๆนะครับเฉยๆตายไป จะเล่นปืน Battle Pass แต่ว่าไม่ได้เล่นตอนนี้เล่น RPG ไปก่อน <laughs> มันเล่นง่ายนะด่านนี้ก็ต้อง RPG นั่นแหละไอ้หนู เฮ้ยตก มีเลือดให้หน่อยไหมตัวนี้ เอาไปโอเค เลือดเหลือ8ไปไหนวะเห็นตัวหนึ่ง ไอ้เชี่ยกระตุก <laughs> สำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะที่ไม่ได้อยากเติมแต่อยากได้โทเค็นเอาไว้แลกของเนี่ยก็ ต้องร่วมกิจกรรมแบบให้เยอะๆเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นเดือนแห่งการร่วมกิจกรรม <laughs> มันจะเป็นเดือนแห่งการร่วมกิจกรรมนะครับผมคือ ยังไงก็ต้องร่วมอะครับถ้าท่านผู้ชม อยากจะได้นี่กันอะอยากจะได้โทเค็นฟรีนะครับ กิจกรรมก็ไม่ยากนะแต่ อาศัยเวลาครับ <laughs> ถ้าคนที่มีเวลาก็จะไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าใครที่แบบไม่ว่างอย่างผมเนี่ยที่แบบว่าเป็นสายทำงานอย่างเงี้ยทำงานแล้วอ่ะคือทำงานแล้วจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ครับผม หรือทำงานที่มันไม่ได้เป็นอะไรแบบไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> ทำใจหน่อยแต่สำหรับใครที่มีเงินอยู่แล้วนะครับมีงบอยู่แล้วก็เอาเงินฟาดหัวไปเลยนะ <laughs> แนะนำไปสุ่มกล่องเพื่อเอาโทเค็นเลยผมว่ากล่องนั้นนะเขาอาจจะไม่ค่อยไอ้นี่กันเท่าไหร่นะอาจจะไม่ค่อยสนใจปืนก็ได้เขาอาจจะสนใจโทเค็นก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> เพราะว่ากล่องมันก็โทเค็นมันก็เยอะจริงอะสูงสุดก็500เหรียญเลย แต่รู้สึกว่ารางวัลขั้นต่ำอ่ะมันแบบ1เหรียญมันผมมองว่ามันน่าเกลียดไปหน่อยนะกล่อง 2,000 แคสอย่างเงี้ยได้เหรียญขั้นต่ำเหรียญนึงเงี้ยรู้สึกน่าเกลียดไปหน่อยขั้นต่ำนะขั้นต่ำย้ำว่าขั้นต่ำ น่าจะขั้นต่ำสัก5 เหรียญผมว่า จะได้ไม่ดูน่าเกลียดอ่ะ อันนี้ขั้นต่ำเหรียญนึงน่าเกลียดไปนะส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันน่าเกลียดไป ยิงไม่โดนเลยชิบหาย โอ้ยิงไม่โดนเลยชิบหาย แอะเอาละไป โอ้โหยิงไม่ถนัดเลยว่ะแม่งเดินเร็วกันมากเลย เอ้ยอยู่ไหนวะไปไหนแล้วไปไหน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  เดินอย่างเดือแฟตนี่ มีอะไรใช้หมดอะ ไปไป โอ้ยแม่ง RPG ยิงกันกระหน่ำเลย แล้วมันเป็นนึกไกท่าไหนวันนี้มาเล่นโหมดนี้กันเนี่ย <laughs> เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลัง โอ้ไม่รู้จะยิงใครแม่งโดดไปโดดมาวะ สุดหมดวะ
Double kill.
เฮ้ยใครวะใครวะเห็นอยู่แป๊บแบมแบม โอเค ดีนะมันตายก่อน อย่างนั้นซวยเลยเนี่ย อุ้ยหัวเหี้ยหลับเลยกู โอ้ตายไปเสียแล้ว ยิงยากมากบอกเลยจะยิงไม่ถูกไม่รู้ยิงใคร เอาไปปืนลูกระเบิดพี่ไปน้อง โดนแต่ไม่ตายเว้ย เอาไป ไม่รู้จะโดนไหมโดนไหม โดนไหม เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว RPG ใครวะ ไม้ใครวะเนี่ย เดี๋ยว โอเคใส่กระสุนมัน อ้าวเล็งไปเลยเอาโดนด้วยชิบหาย เฮ้ยใครอยู่ตรงนี้วะ RPG ไหนวะเดี๋ยวมาหา RPG ก่อนโอเค โดนเก็บปืนใครนี่ไม่ได้เลยจริง เดินผ่านปืนใครนี่ไม่ได้จริง เอ้าโดนอยู่แล้ววะเนี่ย โอ้โหดีนะยังยิงโดน นึกว่าจะยิงไม่โดนซะแล้ว โดนอยู่ชิบหาย โดนอยู่เหรอมันยิงหัวเนี่ย
Chain killer. Chain killer.
เอ้ยใครอยู่ข้างล่างวะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโดนยิงตายไปแล้ว ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่โอเค อย่าบังอย่าบังอย่าบัง เอามาล่ะ ไปไหนแล้วกระสุนเหลืออยู่ ตายอยู่โอเคเดี๋ยว ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ แล้วควักพกมาทำไมเนี่ยโอ้ยติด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  เดินมั่วเดินสู้อะไรชิบหายกู เจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย